สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเนาะครับเนาะมาจัดให้กับเจ้าไฮโลไทยครับผมมามันสิเป็นจังไดก็ต้องมารอชมเอากันแหละครับผมจังหวะนี้เนาะครับเนาะมาจัดให้ครับวันนี้ทุน สามพัน กันครับมาโชว์สเต็ปเหนือเหนือเทียบเทียบกันไปเลยละกันเนาะทุกคนเนาะมาจัด สามพัน ครับมารอชมเปิดเลขกันก่อนว่าเป็นยังไงครับเราต้องชมกันก่อนเอี่ยวมาแล้วเอี่ยวเอี่ยวสี่ครับผมมาสี่เอี่ยวเอี่ยวครับผมพอได้ยกได้เล็มกันอยู่จ้าแบบนี้ก็ทางของเราแล้วครับผมต่ำมาดีครับทางของเราเลยทุกคนมาจ้ะมันต้องไปแล้วครับผมจังหวะนี้ทางของเรามันมาแล้วไปจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปสองสามสี่นี่แหละครับผมหนีบ่ได้อีหลีครับสองสามสี่เนี่ยหูกมักเขาเรียกหูกมักนะครับเนาะลูกรักเขาเนาะครับเนาะจัดให้กันไปเลยครับผมเต็งไปด้วยครับผมมาจะขอให้มีสามสองเถอะเปิดมาครับห้ามาแล้วห้าห้าหายหกหกห้าครับผมสูงริ้วครับผมเหลือพันหาครับผมเจ็บใจแห้งย้อนมาแทงข้างหลังโอ้ยบัวเพราะจังเลยเพราะอะไรถึงร้องอ่ะครับผมโอ้ยไปจ้ะไปเรื่อยๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะมาแจกให้ตามสเต็ปกันไปครับผมเต็งต่ำไปเจ็ดร้อยห้าสิบก็ไหลไปจัดสองสามสี่ครับผมนะเต็มปอกเต็มเปลือกเต็มคาราเบลกันครับผมมาอาหมวยเปิดมาจ้ะดอกแรกห้าสี่เอียวครับผมอ้าวยังโดนอ่ยู่ดีนะโดนสี่ต่ำกับเต็งต่ำได้ต่อชะตาชีวิตบวกมาห้าร้อยครับยังขาดทุนอยู่ครับผมทุนมา
หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หก หก หนึ่ง สี ห้า
สามพัน ครับตอนนี้เหลือ สองพันเอ็ด เนาะครับเนาะมาจ้ะดอกนี้ขอยำแน่บักระเอ้ยไปทางต่ำแน่หนึ่งสองสามครับดอกนี้ครับยำยำยำกันไปเลยครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันหนีบ่ได้หนีบ่ได้อีหลีครับผมมาโอ้โหให้ลืมสามต่ำได้จังไดวะเอี่ยวโอ
ห้นึ่ง
ยเอี่ยวสี่สามเอี่ยวครับผมแหมงเอ้ย่ลืมสามต่ำมาสับผมจัดไปจะบวกมา
สามสี
สองพัน ครับผมเป็น สี่พัน ครับผมกำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครับผมพอได้ยกได้เล็มกันอยู่เนาะจัดไปอีกจักหน่อยละจังหวะนี้มันต้องเป็นจังหวะเราครับจังหวะสามชาครับตึงตึงตึงป้งป้งตึงมาจะไหลไปเลยจัดสองสามสี่ครับผมเต็มคาราเบลอยู่ตรงนี้ละจ้าเต็งต่ำไปน้ำครับผมมารอชมครับเปิดนี้เปิดตัดสินไหมหรือว่ายังไงดอกนี้สองมาแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามครับผมเต็มคาราเบลเหมือนเดิมจ้า
สองสาม
จัดมา เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับผมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ของมันต้องมีครับผมแบบนี้ก็จัดให้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะทุกคนนะมาจากขอย่ำเนี่ยบักราเอ้ย ดอกนี้ขอย่ำเนี่ย <coughs> เดี๋ยวมันต้องโดนเราย่ำแน่ครับผมบอกเลยมาจ้าดอกนี้ขอชมก่อนครับผมเป็นจังไดครับหกสี่สองครับผมโอเค
สอง สี
จัดมารอชมก่อนรอชมก่อนมา
่หก
ดอกนี้เราจะจัดให้ชมกันแบบ หนำใจกันเลยนะครับผมนะจัดให้กันไปเลยจ้าดอกนี้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลยเดี๋ยวโดนอ่ะครับผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมก่อนครับผมเอาจักดอกสองดอกแน่บักราเอ้ย ไปจะไปไปจะไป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 ลงไปเลยจ้ามาจ้ารอชมจ้าดอกนี้มา มาจ้าเดี๋ยวเปิดสุดท้ายแล้วโอเคครับสามสามเอี่ยวจัดมาจะบวกจ้า
หนึ่ง สาม สาม
บวกจะแบบนี้ เก้าพัน เท่าไหร่ครับ เก้าพัน ไหมโอ้โหหนึ่งหมื่นครับผมมามาจะจัดไปครับ สามพัน แตกหมื่นครับสุดยอดครับผมก็ต้องหนีกันละครับผมเนาะโอเคครับไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ